นกสีเขียวๆครับ เขามาเจาะ เจาะรูวางไข่เยอะมากเลยเป็นฝูงใหญ่เลย เจาะรูตามทรายอ่ะ เขียวปากสีแดงๆส้มๆ เนี่ยต่อไปต้องทำป้ายและอนุรักษ์ห้าม ใครมาล่าสัตว์เพราะว่านกจะมาอยู่ที่เนี่ย เดี๋ยวไปดูดอกไม้กัน ดอก แพรเซี่ยงไฮ้ที่อปลูกไว้ ลงบันไดไป มีดอก น้อยแต่ก็ยังดีที่มีครับ เดี๋ยวจะได้ขยายพันธุ์แล้ว ครับ ที่ปลูกกับทราย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยดินทรายล้วนๆ เดี๋ยวอีกหน่อยก็สวยครับ ใจเย็นๆ เนี่ย ดินเนี่ยมันไหลลงมา น้ำฝนกัด เมื่อคืนก็ไหลลงมาครั้งที่สองแต่มันคงจะ ก็เยอะเหมือนกันนะไหลมาเมื่อคืนนี้ มาเพิ่มอีก มันมีดินปนมาด้วย ดินด้วยทรายด้วยนี่เสื้ออนะ ลืมไปครับ จอบ ต้องมาเอาจอบอีก รอบนอก หัวใจรูปหัวใจ รอบนอกก็เป็นคอสมอสกับ ดอกบานชื่น รอบอันกลางนี่เป็นรูป เป็นดอก แพรเซี่ยงไฮ้ แล้วก็นี่เป็น สโหนเดี๋ยวจะเอาสโหนไปปลูกสโหนโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์มาขุด เดี๋ยวรากมันจะขาดทั้งหมด เริ่มติดกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปัก ปลูกให้ติดกันให้หมด ว่างๆก็ค่อย มาเอาปุ๋ยใส่ให้เขาสักหน่อย ตอนนี้ไม่ใส่หรอกไม่ได้ใส่เลย นี่ตั้งเอาไว้ในน้ำเลยนู้น ตรงนี้เป็นทรายจัดๆเลย ทรายไม่มีดินต้องหาดินมาช่วยสักนิดนึง ตรงนี้มีดินดี ขอเวลาอีกสัก อาทิตย์กว่าๆครับสองอาทิตย์น่ะให้ไปเลยสองอาทิตย์ สวยแน่นอนครับ ด้าน รอบหัวใจรอบนอก เป็นชั้นลงไปเนี่ยสองชั้น เราก็ปลูกดอกไม้ลงไป เดี๋ยวคัดสีให้ได้ว่าสีอะไรแล้วก็มาทำเป็น วงล้อมรอบหัวใจ วงละสีวงละสี ตอนนี้ปลูกปลูกผสมไปก่อน ก็จะมีกะเพรากินด้วยต่อไป ปลูกกะเพราปลูก หัวพา ผักผสมผสานไป เนี่ยงามมากแล้วชักเริ่มงานดินตรงนี้ดี ต้นเป็นสีม่วงเลย นะครับอันนี้จะงามโดยธรรมชาติของเขาแล้วก็สโหนที่ออปลูก อันนี้ บานชื่นสโหนสโหนต้นใหญ่แล้ว ปลูกสโหนไว้หลายต้นเหมือนกัน เนี่ยชายน้ำสุดๆเนี่ยเดี๋ยวแงะมาไง มาปลูก ตรงนี้ก็จะต้องทำทำคันดินล้อมไปถึงนู่นเลย แล้วก็จะปลูกแบบนี้แหละ มีกะเพรา มีพริก เนี่ยชายน้ำธรรมชาติน้ำจะอยู่ระดับเนี้ยครับอาจจะต่ำกว่านี้ไปอีกสักคืบหนึ่ง เดือนนี้เดือนมีนาวันที่สามสิบ เดี๋ยวเมษากับพฤษภาเนี่ยมันจะลงแห้งไป แห้งไปกว่านี้อีกนิดนึง อีกคืบนึงก็ไม่เป็นไร ก็จะปลูกน้ำมันก็จะอยู่รักษาระดับ อย่างนี้ไปประมาณสักสี่เดือน ทีนี้เรารู้แล้วปีหน้าก็คือเตรียมเลยพอน้ำลงระดับนี้ก็เตรียมเอาผักมาปลูก เนี่ย สวยนะครับ ต้นสะระแหน่ สะระแหน่นี่เอามาปลูกใส่สองต้นแล้ว เดี๋ยวต่อไปมี ผักอื่นๆเอามาปลูกอีกหลายอย่าง บึงน้ำนี้เป็นน้ำสนิมและน้ำขี้โคลนเลย จะต้องเอาต้นหญ้า มาโรยมามาให้เยอะกว่านี้ เอาพวกต้นหญ้ามาโรยให้มากๆเลย น้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นใสได้ ตอนนี้มันไม่ยอมใสอะ แล้วก็เอา นี่มันก็เตรียมขยายแล้วล่ะ ผักตบชวามาปลูก ในนี้มีปลาเยอะเหมือนกัน มัน เข้ามาเอง อ๋อก็อนุรักษ์ไว้ มีคนมาแอบลักตกปลาวันนั้นก็ว่าไปแล้ว นี่แสดงว่าแม่น้ำลงไปนี่ น้ำลงไปแก ที่จริงปลูกแล้วหน้าชั้นนั้นน่ะ ทีนี้คลื่นเรือมันมาซัด ก็หายไปเลย เดี๋ยวก็ทำคันใหม่ เพื่อนๆเห็นรูไหมครับ เนี่ย รูโพรงตามสายเนี่ย แล้วก็ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ของอก็กำลังออกดอกแล้ว เยอะเลยนะ รูรูตาม เนินเนินทรายเนี่ย สองข้างเลย ใครทราบไหมครับพอยังไม่พูดเนี่ยรูอะไร มันเป็นรูนกครับ นกที่คล้ายๆนกแก้วอ่ะตัวสีเขียวๆปากแดงๆเนี่ยเขามาเจาะเป็นฝูงใหญ่เลย ตัวไม่ใหญ่ลักนกตัวเล็กๆบินมาเป็นฝูงเลยอ๋อเห็นเขาจะมาประมาณ สามสี่ โมงเช้าอะครับ สามสี่ โมงเช้าจะบินว่อนแล้วตอนเย็นช่วงแดดร่มลมตกเขาก็จะมามาเจาะทรายแล้วก็มาดูแลลูกเขา ลูกเขาไข่เขาอยู่ในนี้แหละเขาไม่กกไข่ไงนกพวกนี้เขาจะให้ทรายร้อนๆเนี่ยเป็นแม่กกไข่พอลูกเขาเหมือนไข่เต่าอะพอลูกเขาฟักตัวเองแล้วเขาก็จะออกมาเองประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็จะสวยงามแล้วก็ต้นทานตะวันออกก็จะมีหลายต้นเลยเนี่ยเล็กๆเนี่ยเนี่ยดอกเล็กมากต้นจิ๋วเลยก็สวยนะเดี๋ยวจะปลูกทานตะวันนี่ให้ในรูปหัวใจอีกด้วยเป็นแบบนี้เลยเป็นไฮไลท์แปลกๆคนก็จะว่าโอ้โหทานตะวันอะไรต้นเล็กดีจังจริงๆมันทานตะวันใหญ่นั่นแหละเนี่ยทานตะวันใหญ่นั่นแหละแต่ปลูกในธรรมชาติที่ไม่เหมาะสมเขาไงปลูกในทะเลทรายมันก็เลยเป็นต้นเล็กแพเซี่ยงไฮ้ออก็อยู่ในป่านี่เยอะเลยนะนี่อยู่ในป่านี้ป่ามันรกไปหน่อยเดี๋ยวถอนป่าหญ้าออกแล้วก็จะเห็นดอกไม้แล้วก็จะเอาไปขยายพันธุ์ในรูปบนเกาะรูปหัวใจบนเนินทรายในเนื้อที่หนึ่งไร่นะบนนี้เดี๋ยวทำทั้งหมดแล้วจะสวยงามมากเลยเนื้อที่ข้างบนเนี่ยที่ลาดลาดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดประมาณห้าไร่ออปลูกทานตะวันแล้วหนึ่งไร่เหลือประมาณสี่ไร่เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรก็มีรูปหัวใจนี่อีกเกาะหนึ่งประมาณไม่กี่ตารางวานะแต่มันก็สวยนะอีกหน่อยจะเคียนล้อมรอบอย่างเงี้ยเป็นชั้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 นให้สวยงามมีบัวด้วยพี่สาวให้มาไม่รู้จะรอดรอดขโมยหรือเปล่านะเดี๋ยวอีกหน่อยจะเอามาเยอะๆเป็นบัวสายบัวอะไรเนี่ยเอามาปลูกอีกจะได้ไม่ต้องมานั่งรักกันหรอกบัวสายเนาะปลูกแต่ต้องหากระถางมาใส่อะเพราะว่าน้ำท่วมต้องยกขึ้นนะเสียดายมัน ครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามอเพื่อเป็นกำลังใจให้อด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆแปลกๆ และก็ความรู้บางอย่าง มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ